ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องลงนะคะนี่เลยบาชีฝาทองตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็น day cream นะคะ ที่มีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของบำรุง แล้วก็ยังเป็น makeup base ได้ดีด้วยทำให้เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในกันแดดได้ด้วยนะคะ คุมมันเป็นอย่างดีก็คือทาไปเลยนะคะ ห้าจุดหรือจะหลายจุดก็ได้แล้วแต่ นะแต่พลอยชอบหลายจุดนิดนึงนะคะ แล้วก็ทาคอด้วยนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะบาชีมีโปรโมชั่นนะคะฟื้นฟูสภาพผิวหลังสงกรานต์นะคะ ก็คือซื้อนะคะเอ่อ day cream กับ night cream นะคะ ขนาด แปด กรัมนะคะ ก็คือคู่กันเนี่ยก็คือเป็นคู่ละเจ็ดร้อยแปดสิบใช่ไหมก็ยังได้ฟรีนะคะ ฟรีบ้างฟังนะ ก็คือฟรีโฟมล้างหน้านะคะหนึ่ง หนึ่งหลอดนะคะ แล้วก็ฟรี night cream กับ day cream อีกอย่างละหนึ่งชิ้นขนาดสามกรัมนะคะ ก็คือของแถมเยอะมาก คือมันเป็นอะไรโปรโมชั่นหลังสงกรานต์ไงก็คือฟื้นฟูสภาพผิวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็รีบจัดด่วนนะคะ ก็ซื้อกับพลอยได้เหมือนเดิมนั่นแหละ หรือจะไปซื้อกับทาง ไอ จี บาชีก็ได้นะคะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมว่าหน้ามันจะ ดูมันวาวขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราก็ไปปกปิดสิวกันต่อนะคะ ถ้าต่อมาลงแป้งกันวันนี้พลอยใช้เป็นแป้งของซิกิยอนนะคะ ตัวเนื้อ matte นะคะ สี ยี่สิบเอ็ด Light Nude นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะมาไฮไลท์กันวันนี้พลอยใช้ไฮไลท์เป็นของ Revolution Palette นี้นะคะเมื่อที่แล้วก็รีวิวไปก็จะใช้เป็นตัวสีนี้เลยมันก็ไฮไลท์ได้นะคะ ต่อมาก็เป็น shading นะคะเหมือนเดิมเลยค่ะตลอดการ เอ็น วาย ซี นะคะ เดิมเลยนะคะ อ่าแล้วพลอยก็ไปแต่งมาแล้วนะคะหนึ่งข้างนี่ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงก็คือวันนี้จะแต่งแบบว่าเป็นตาแมวนิดนึงนะคะ ก็คือ เขียนคิ้วนะคะกรีดอายตีขนตาบนขนตาล่างนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าอีกข้างหนึ่งจะต้องทำยังไง เออดูแตกต่างมากนะเหมือนแบบ คนตาโตกับคนตาตีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็แรกนะคะพลอยก็จะเพิ่ม shimmer วิงวิงให้ตานิดนึงนะคะ ก็คือใช้ palette นี้แหละไอ้ตัวไฮไลท์นะคะเนี่ย นะคะแล้วก็ นะคะก็ทีนะคะ ง่ายๆโดย นะคะแล้วก็วาด ตอนนี้ เดี๋ยวไปใช้นะคะของเหมยลินดาในการทำขอบตาล่างนะคะ แล้วก็ วาดลงมาอย่างนี้นะคะ เลยกลางตามาครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เหมือนข้างนี้ ขนตานะคะก็ใช้เบอร์แบบทรงๆคล้ายๆแบบนี้นะคะ เป็นแฉกๆแบบนี้นะ แล้วก็ติดเลยนะคะ ขนตาล่างพลอยใช้เป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ก็แต่คือไม่ได้ใช้ทั้งแผงนะ ก็ต้องตัดออกนะคะ ของพลอยนี่ตัดออกเหลือประมาณตัดออกสี่ช่อเล็กๆค่ะ พอกาวเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็ติดลงไปที่ตรงนี้นะคะ ที่เราวาดตาล่างค่ะ ค่ะสำหรับปัดแก้มพลอยก็ใช้ palette นี้เลยนะคะ เพราะว่าสีหลากหลายมากๆก็วันนี้จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ชมพูเข้มตัวนี้ชมพูสุดในใน palette นะคะ แล้วก็ผสมกับตัววิงวิงตัวนี้ ค่ะสำหรับทาปากนะคะพลอยก็ใช้สีนี้นะคะ Wet n Wild E เก้าหกเจ็ด นะคะ ทาลงไปที่ปากของเรา เดี๋ยวเราไปทำผมกันนะคะ ค่ะก็ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็ไปใส่ hairpiece นะคะ แล้วก็ถักเปียนะคะ ก็คือใส่ hairpiece ยาวนะคะ แล้วก็ถักเปียได้เลยเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ลุคประมาณนี้นะคะสรรสร้างลุคฟรุ้งฟริ้งมาให้ดูนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ